มื้อนี้ก็มีเวลาแค่สองชั่วโมงครับ จากเที่ยงฮอดบ่ายสองเลยจากหันไปก็ ต้องไปธุระครับ นี่นะครับกัดกับกัดไม้นี่ละ นั่นดินี่ครับการส่งเหยื่อขึ้นฟังได้นี่บ่พลาดครับไม้ห่วย ก็ได้ทั้งเบิด สวัสดีครับผม ปอกับผมนานายไทภูฟิชชิ่งผู้เดิมผู้เก่า หน้าตาบรอเราหาเขาพอได้กินนะครับ มื้อนี้ก็มาตกปลาห่วยคือเก่าแล้วครับ เป็นห่วย ยาวขึ้นไปเทิงครับ ไก่ครับกว่าสิฮอดก็ได้แดดก็ฮ้อน มื้อนี้ก็มีเวลาแค่สองชั่วโมงครับ จากเที่ยงฮอดบ่ายสองเลยจากหันไปก็ ต้องไปธุระครับ ก็เลยออกมาไม้กับบ่ไกลบ้านปานใด ลักษณะที่นิสัยของป่าแต่ละ แต่ละพื้นที่แต่ละ แต่ละแหล่งน้ำก็บ่คือกันนะครับ ส่วนมากปลานักล่าปลาช่อนนี่ครับปลาคอนี่ เขาจะอยู่น้ำตื้นครับน้ำ น้ำบ่เกินหัวเข่าหรอกครับส่วนมากเพราะว่า ต้องไปดักล่อกินลูกปลาปลาน้อยนะครับ ปลาน้อยนี่จะไปอยู่น้ำตื้นนะครับอยู่เลียฟังอยู่รอฟัง ส่วนมากปลาห่วยนี่จะต้องตีขึ้นฟังครับตีขึ้นฟังแล้วค่อยๆลากลงให้เหยื่อให้เนียนที่สุดให้เลียนแบบธรรมชาติมากที่สุดให้คือกันกับ เวลาคนเฮาย่างกายไปปุ๊บนี่เขียดหรือกบหน่อยนี่กระโดดลงน้ำจุ้ม บางตัวมันก็จมละมุดบางตัวก็โดดจุ้มลงไปแล้วก็แล่นแทะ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 จังซี่นะครับมันจะแทน้ำไปบางตัวก็คือเฮาเลียนแบบธรรมชาตินะครับถ้าบางตัวเฮาตีไปเฮ็ดให้มันผิวน้ำแจ๊ดมา บ่กัดจังซี่เฮาก็ต้องตีข้ามฝั่งแล้วค่อยๆลากลงแล้วให้มันจมน้ำก่อนข้างฝั่งนิดนึงจมลงไปนิดนึง แล้วค่อยลากขึ้นผิวน้ำปลาอาจจะกัดแบบนั้นก็ได้นะครับแล้วแต่ลักษณะลักษณะนิสัยของปลาแล้วแต่แล้วแต่ไม้ แล้วก็แต่ละไม้ก็ใส่เหยื่ออาจจะบ่คือกันจังผมนี่ก็ใส่เหยื่ออาจจะบ่ จะบ่ซ้ำนะครับไม้โล่งๆจะใส่เหยื่อแบบใดไม้โลกบ้างอาจจะใส่เหยื่อแบบใดไม้โลกกีรีอาจจะใส่เหยื่อแบบใดเดี๋ยวผมจะอธิบายไปตามตามหน้าหน้าไม้เลยนะครับในในคลิปไปเลย เป็นยังไงก็ได้ ไปครับไปรับชมดีกว่าว่ามื้อนี้ผมสีมีจักแต้มสีแห้วหรือสีมีแต้มอยู่สีน้อยสีลาย ก็ว่ากันไปนะครับ ไปครับตกปลาดีกว่า ครับอันดับแรก มาลองเบิ่งแถวนี้เลยครับ มีโตป่ะโอ้ย ไม่แรกกับฟูเลยนะครับ อืมบ่ถือ ปลาอย่างวะคือกัดกลางน้ำจังซั่น กัดกลางน้ำเสยบุยซะอีก คอบ่ ตัวงามเติบอยู่เด้น่ะ ปาดกัดกลางน้ำเลยบ่ โหดแท้ อืม เรียบร้อยครับ ตีขึ้นฟังได้ลากลงเอาเลยครับ มาแล้วแต้มแรกมาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ <laughs> ให้อยู่ครับ ใส่ ครับ เป็นคำสีเขียวครับ สวยงามล่มนะบัด นะครับหาแต้มต่อไปดีกว่า ครับ ย่างมาเบิ่งแถวนี้ลองเบิ่ง มองตีมีอยู่บ่ มีอยู่ครับ นั่นห่มนั่น เป็นตาสนใจ เดี๋ยวมาลองตีเบิ่ง ในห่มนั่นล่ะครับ ครับ มีโตวะลองเบิ่ง โอ้ ปูเลยย่างมากก็ได้ หวานคนแกงเบ็ดบ่เป็นนะครับ อันดับแรกก็ส่งเหยื่อให้มัน ถึงฟังให้ได้แล้วครับ ต้องคิดอย่างหลายเลย เอาลงมาเนียนๆ แดดมันร้อนปลาก็ต้องหลบห่มคือคนนี่แหละครับ โอ้ตีบ่ฮอดฟังตกน้ำก่อน ขืนเหยื่อเฮ้ยขืนปลาแล่นออกมาอยู่ครับ พื้นที่มันบังคับนะครับ อืม ปลาอย่างปลาหัวแหลมบ่ นี่แหละครับกัดกับกัดไม้นี่ละ นั่นดิ นั่นดิ บ่ อันตีขึ้นฟังได้นะแมนโหลดครับ บอกแล้วบ่เสือเต็มปากจูรูแล้วครับ ดอกนี่ อึ๊บเอา ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ ปลา ก็ต้อง บอกไปก่อนแล้วครับว่าปลาแถวผมมันโตบ่ใหญ่นะครับ เต็มปากเลยครับ ปึ๊บหลักเนื้อได้หน่อยเดียว นี่ครับการส่งเนื้อขึ้นฟังได้นี่บ่พลาดครับไม้ห่วย ไม้ปลาไม้ห่วยปลาห่วยปลาคล้องนี่จะโตบ่ใหญ่นะครับ ครับไปแต้มที่สองมาละ ไปครับหาแต้มต่อไปดีกว่า ยอดครับ ครับย่างต่อ โอ้เป็นวานแหครับทางนั้น พอรถจังจอดหลาย วานแหเขาก็ไกลเลยนะครับ เบิ่งให้ก่อน ต้องซีเรียสครับ มีโต จวบอยู่แล้ว คลองนี้ก็เป็นคลอง ชาวบ้านหากินนะครับ หากินได้ทุกคน บ่ว่าเพิ่นว่าเฮาล่ะครับ หาได้คือกัน คลองสาธารณะที่ข้าม พา สวนพานานะครับ โอ้ใบไผ่หลายขนาดเลย เอาละ มองนี่น่าสนใจครับน้ำตื้น ชึบ เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันครับเอ้ย พอดีมีมองยืนครับ ไอ้ ดินมันสไลด์ลงนะครับ นะครับ ตรงนี้ละ โอ้ เดี๋ยวฟังครับโพด ปลาหน่อยครับ ปลาหน่อย ไม่แหลกสัตว์เลยครับสองโตแลนน้ำดากมา แต่บ่ถึกนะครับตัวน้อยอมเหยื่อบ่ได้ครับ เอ้ายังตีเข้าไปมันก็อยู่ โอ้ยมาแล้วครับ เบรกผ่านผมนะตัวนี้ อือหือ ใส่ดีครับ ใส่กำลังดีหย่อนแสงเลยยังหน่อยเด้อครับเด้อทางน่ะ ก็เลย มืดในยังหน่อย เห็นมะขามสีเขียวครับ นี่ครับเต็มปากจุลูเลยปลาห้วยครับตัวใหญ่อยากหายากในยังหน่อยอยู่ครับแถวผม นะครับหาแต้มต่อไปดีกว่า ครับง่ายมองดีกว่า อึบโอ้ย เลาะไปเรื่อยครับ ตัวนี้ปลอมมันจะต้อง เป็นแบบนี้แหละครับตามหลักมัน <laughs> สูตรสำเร็จ ย่างเลาะไปเรื่อย มีโตก็จัง ตีไปนะครับ เห็นมองได้เป็นตะมีโตครับจังหยอด หยอดตีไปเรื่อย โอ้ มองนี่ เป็นเดินลงไปตีครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งกัน เพื่อมีตัวโอ้เป็นซ้ำ เกือบเลย ครับลองยำมองแถวนี้ครับ ยำเบิ้ง เบรกหวานครับ เบรกหวานเบรกหวาน นี่ครับโอ้โห มาแล้ว ปึ๊บ โอ้ใส่สวยอยู่เด้ นี่ครับเดี๋ยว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 อย่าติงอย่าติงอย่าติง ติดเหลี่ยมเดียวครับก็อยู่ ลงไต่นะครับเหลี่ยมเดียวก็ได้ บาทแรกสวบบ่ถึกนะครับ สวบถึกแต่หลุดไปนะครับตัวแรก ตัวที่สองครับ นี่ครับโอ้ยเต็มคำ นี่ครับใส่สวย ไปครับหาแต้มต่อไปดีกว่า อย่างไทภูครับ ยำบางอย่างก่อนครับ เพื่อมีอีก มันบ่แน่เด้ ผม ที่นี่อาจจะ หลายตัวก็ได้ อืมอยากตียากแน่นะครับ บ่ถึก บ่ถึก ถึกนะครับ หน้าขอนพอดีเลย อืม ขาดสูงมันวันนี้ หน้าขอนนะพี่บ่แม่นขึ้นเทิงขอน ไปครับเลาะต่อ สลีงามขนาดเลย ข้ามได้บ่นี่ เฮ้ย ลื่นครับ โอ้ย ไม้ก็งามอีหลีอันนี้ เฮ้ย น้ำพอดีแล้ว เสียที่แต่ มีต้นไม้บังนะครับ ทางลงไปเช็คบังครับ ตีไปทางนั้น นะครับตีไปหัน เบิ่งลองเบิ่งครับลองเบิ่งครับมอง ว่าสิมีโต บ่ขึ้นฟังนะครับ บ่ยอมขึ้นฟังให้ผมเลย นี่ละ ไม้นี้น่าสนใจ ช่อนใหญ่ตามสวบ โอ้ย ครับยังมาถึงฝายอีกลูกหนึ่งนะครับ เป็นฝาย น้ำหล่นนะครับ โอ้ฮอด โอ้หัวโนนตัวนั้นเป็นตะคักขนาดครับ เดี๋ยวลองย่ำมันครับ ป่ามักอยู่แบบนั้นนะครับ ปลาคอ ลองย่ำ ลองย่ำ เบิ่งใหม่เดียวเลยครับ โอ้ อีกตัวหนึ่งตกใจอยู่มุมซ้ายนะครับ ไม่เดียวเลย ฮึบ ใส่ดีอยู่ด้วยครับ ใส่ดีด้วย ปลาหลายตัวครับแต่ว่ากัดตัวเดียวไม้แตกเลย นี่ครับ ไม่เดียวเลย เต็มปากอะเนี่ย ครับเดี๋ยวลองยำเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า มันจะมีคูมันบ่ ลองเบิ่งครับ ครับลองมุมทางนี้เบิ่งกัน มีโตบ่ มันเห็น ตกปุ๊บหลุด กัดปุ๊บวัดปุ๊บแล้วปลาขยับปุ๊บหลุดนะครับ ครับตั้งแต่ พอขึ้นมา ตั้งแต่พอลงมาทางใต้ปุ๊บน้ำขุ่นนะครับโอ้ ขุ่น โอ้เป็นตาเลยครับ เดี๋ยวผมจะกลับย่างกลับขึ้นไปไปยำอีกมองนึงมองกอไผ่บ้านนะครับ ผมจะยืนอีกฝั่งหนึ่งตี หากไปไม้ตรงนั้นยังงามอยู่ เดี๋ยวผมจะไป ปิดคลิปอยู่หันแล้วกันนะครับ ได้บ่ได้ก็จังว่ากันอยู่มองหันแล้วครับเดี๋ยวผมจะปิดคลิปอยู่หันเลย ไปครับ กลับไปมองหันจะเข้า ครับ <coughs> ย่างมาอะไรเห็นตรงนี้ครับทางขึ้นทางลง มีน้ำมีโต ดีนั่นนะเห็นบ่ เหงื่อตกปุ๊บขยับเลยนะครับทีแรก โอ้ยบ่พลาดดีๆครับ นะใส่สวยรุด ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยว เออหลุดครับ ยกขึ้นมาแล้วเอาเอาสิตกน้ำเอาโอ้ โอ้ย แดดก็ฮ้อนครับนี่ครับ ปลา <laughs> ไม่เดียวเลยครับยางมา มาหมองนี้ก็เป็นตะคักแท้ก็เลยลงมาเปิดกล่องนะครับเปิดกล่องไทย โอ้ย <laughs> ไอ้ปึ๊บตีไปไม่เดียวครับ ไปครับหาแต้มต่อไป ลองยำมึงอีกก็หน่อยครับ ของเก่านี่หาเทือมีโตอีก <coughs> เดี๋ยวยัดเข้าไปใต้หูเฟื่อยไรมันครับ เพื่อมีโต อืมเอาหลุดโอ้ ยังเดินทำงาน นะครับ ของนี้ละมองงามที่ว่า เฮ้ยหอมพร้อมมาเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวลองเสิร์ฟเสิร์ฟบางแถวนี้กันครับ โอ้ย เสิร์ฟบางไก่ก่อน มันตัว เอาเดหันว่าละตัว บ่ได้เบิ่งนะครับ กัดถือเลยหัน รถคันบ่ทัน ครับ เบิ่งทางนี้มั่ง โอ้ แล่นออกครับ แล่นออกแล่นออก ลองยำอยู่นี่เบิ่ง ครับผม ก็สมควรแก่เวลาเนาะครับมื้อนี้สองชั่วโมง ตอนนี้ก็บ่ายสองโมง นะครับ มีเวลาสองชั่วโมงเท่านั้นครับ ก็ได้ทั้งเบิด ก็หลายแต้มอยู่บ่ได้นับครับ สำหรับคลิปนี้ก็เห็นกันอยู่นะครับว่าผมเบิ่งคลิปไปเบิ่งไม้แบบใดนะครับ <coughs> ผมก็เฮ็ดได้ซ้ำนี้แล้วครับ มื้อนี้ เวลาหน่อย อย่างน้อยๆก็มี คลิปยาวให้เบิ่งอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลา ท่านไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ